สวัสดีพี่เพื่อนๆนะครับวันนี้นะครับคนค้นพระนะครับ อี พี พิเศษนะครับ อี พี ที่หนึ่งร้อยสิบห้านะครับมีพระสะสมพระเก็บมาแบ่งปันนะครับ รายการละ สองร้อย บาททุกรายการเลยนะครับสองรายการ สามร้อย บาทนะครับ รายการละ สองร้อย เลยนะครับ สองรายการ สามร้อย นะครับ ช่องทางติดต่อนะครับ ศูนย์ แปด สี่ เก้า ศูนย์ สาม เจ็ด หก เจ็ด หก นะครับ เบอร์โทรหรือไลน์เบอร์เดียวนะครับสนใจโทรหรือทักไลน์เข้ามาได้เลยนะครับ มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ อี พี ที่หนึ่งหนึ่งห้านะครับ ฝากเพื่อนๆพี่ๆที่เข้ามาชมเราช่วยกดไลค์กดติดตามนะครับ องค์แรกนะครับเป็นสมเด็จวัดเฉลิมพระเกียรตินะครับนี่ครับ สวยคมลึกเลยนะครับ นี่ครับ ยันแล้วก็องค์พระคมลึกเลยนะครับนี่ครับ สมเด็จวัดเฉลิมพระเกียรตินะครับ อันที่สองเป็นสมเด็จเก่านะครับนี่ครับ มีแตกลายงานะครับ หมายเลขสามนะครับเป็นสมเด็จ มีคล้ายๆคาบกูนะครับองค์นี้นะครับนี่ครับ หมายเลขสี่นะครับเป็นพระคงนะครับ สภาพใช้นะครับ สภาพใช้นะครับพระคงสภาพใช้นะครับ คมลึกนะครับสภาพใช้นะครับ หมายเลขห้านะครับเป็นพระสันนะครับเนื้อดินหลวงพ่อกวยนะครับ พระสันหลวงพ่อกวยเนื้อดินยุคต้นนะครับนะครับเป็นพระสันหลวงพ่อกวยนะครับ เป็นพระเนื้อดินนะครับ หมายเลขหกครับเป็นพระ วัดพลับนะครับพิมพ์ยืนนะครับ วัดพลับพิมพ์ยืนนะครับ หมายเลขเจ็ดครับเป็น วัดพลับเหมือนกันครับ พิมพ์สมาธินะครับ นี่ด้านหน้าจะเหมือนชำรุดนิดนึงนะครับ หมายเลขแปดนะครับเป็นพระสวนสี่นะครับ เป็นเนื้อตะกั่วนะครับ นะครับ พระสวนสี่นะครับเป็นพระกุนะครับ หมายเลขเก้านะครับเป็นขุนแผนบ้านกลางนะครับ ขุนแผนนะครับนี่ครับมีกรวดมีหินมีทรายนะครับ หมายเลขสิบนะครับ
เธอไปรอตักด้วยใช่ปะ
หมายเลขสิบ หมายเลขสิบนะครับเป็นขุนแผนนะครับ ขุนแผนวัดบ้านกลางเหมือนกันนะครับ นี่เป็นชั้นชั้นชั้นเลยนะครับ หมายเลขสิบเอ็ดนะครับเป็นพระปิดตานะครับ หลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองนะครับพระปิดตา มหาอุดนะครับหลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองนะครับ หมายเลขสิบสองนะครับเป็น หลวงปู่ทิมนะครับเป็นพระปิดตาหลวงปู่ทิมนะครับ วัดละหารไร่นะครับนี่ครับมีฝั่งพลอยนะครับ หลวงปู่ทิมวัดละหารไร่นะครับ องค์เล็กๆนะครับแต่คมชัดนะครับ หมายเลขสิบสามนะครับเป็นพระปิดตาหลวงปู่ทิมนะครับนี่ครับ เป็นพิมพ์รอยองค์ครับ เป็นเนื้อผงแล้วก็ทาบอลนะครับหมายเลขสิบสามนะครับ หมายเลขสิบสี่นะครับเป็นพระนางพญานะครับนี่ครับ เป็นคล้ายพิมพ์น่าจะเป็นพิมพ์สองหน้านะครับนี่ครับเป็นพิมพ์สองหน้านะครับ สิบสี่นะครับนางพญาพิมพ์สองหน้านะครับนี่ครับ มีหินมีกรวดมีแร่นะครับ สิบห้านะครับเป็นนางพญานะครับ นางพญานะครับ มีแร่นะครับ สิบหกนะครับเป็น เหรียญพระครูอนุกูลสังฆกิจสองสี่เก้าเก้าเหรียญเก่านะครับ เป็นเหรียญจังหวัดอยุธยานะครับวัดโบสถ์นะครับ เป็นเหรียญเก่านะครับสองสี่เก้าเก้าเลยนะครับ คมนะครับ สิบเจ็ดนะครับเป็นพระสันนั่งนะครับนะครับมีคราบดินคราบกูอยู่นะครับพระสันนั่งเนื้อดินนะครับ นี่ครับ มีคราบฝุ่นคราบผงนะครับ หมายเลขสิบแปดนะครับเป็นพระเปิมนะครับ เนื้อดินนะครับ นะครับ เปิมเนื้อดินนะครับ สิบเก้านะครับเป็นพระปิดตาเก่านะครับ ปิดตาเก่าหลังแบบนะครับเนื้อผงนะครับ เนื้อออกกะลากะลาเลยนะครับ ยี่สิบเป็นหลวงพ่อเงินนะครับ เป็นหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับ ยี่สิบเอ็ดนะครับเป็นชินราชนะครับชินราชครับครับ เก่านะครับ ชินราชอินโดจีนเก่าไม่ต่อโค้ดครับ ยี่สิบสองนะครับเป็นเหรียญเสมาหลวงพ่อมุ้ยกระไหลทองนะครับ ชุบนิกเกิลกระไหลทองแห้งๆนะครับยี่สิบสองนะครับ หลวงพ่อมุ้ยวัดดอนไร่นะครับ ยี่สิบสามเป็นรูปเหมือนหลวงพ่อมุ้ยวัดดอนไร่เหมือนกันนะครับ มีตมีแต่งตะไบนะครับ พ่อมุ้ยวัดดอนไร่นะครับหมายเลขยี่สิบสามนะครับอุดกิ่งนะครับ ยี่สิบสี่เป็นพระวัดจุฬามณีครับพระเนื้อดินนะครับ เป็นพิมพ์สองหน้านะครับ ยี่สิบห้านะครับเป็นพระชัยนะครับ เป็นพระชัยเนื้อทองผสมนะครับ พระชัยนะครับเนื้อทองผสมนะครับ พระชัยวัดหนักนะครับ อีพงนะครับเป็นพระผงสุพรรณนะครับ น้อยชำรุดนิดนึงนะครับอีพงนะครับ พระผงสุพรรณเนื้อดำนะครับ เจ็ดนะครับเป็นซุ้มกอนะครับเป็นพระซุ้มกอนะครับ เก่านะครับมีแร่นะครับเนี่ย คมชัดลึกเลยครับ ยี่แปดครับเป็นเหรียญ หลวงพ่อเมารุ่นแรกนะครับ ยี่สิบเก้านะครับเป็นเหรียญหลวง ปู่อ่อนศรีนะครับ เป็นเหรียญหลวงปู่อ่อนศรีรุ่นแรกนะครับปีสองศูนย์นะครับสายพระอาจารย์มั่นนะครับ หลวงปู่อ่อนศรีนะครับหนองคายนะครับ ปู่อ่อนศรีรุ่นแรกนะครับ สามสิบนะครับเป็นเหรียญพระไพรีพินาศนะครับ สองสี่เก้าห้านะครับ เหรียญไพรีพินาศสองสี่เก้าห้านะครับเป็นเหรียญเล็กๆนะครับ เป็นเหรียญผิวไฟนะครับสองสี่เก้าห้านะครับ หมายเลขสามเอ็ดนะครับเป็นหลวงปู่ศุขนะครับเก่าๆนะครับนี่ครับ ตรงนี้เราติดชัดเจนเลยนะครับเก่าๆนะครับ เป็นพิมพ์ข้างรัศมีนะครับเนี่ยครับ รอติดสวยชัดนะครับ สามสิบสองครับเป็นเหรียญเป็นลูกเหมือนปั๊มนะครับ หลวงพ่อพรหมนะครับ หลวงพ่อพรหมวัดช่องแคนะครับ สามสามนะครับเป็น พระถ้ำเสือนะครับสามสามพระถ้ำเสือนดินนะครับ สามสี่เป็นรูปหล่อครูบาศรีวิชัยนะครับ รูปหล่อครูบาศรีวิชัยกระไหลทองนะครับ กระไหลทองแห้งๆแล้วนะครับ สามสิบห้าครับเป็นพระปิดตานะครับปิดตาองค์เล็กๆนะครับ สามสิบห้าครับ ผงนะครับสามหกนะครับเป็น หลวงพ่อปานนะครับเป็นพระเนื้อดินนะครับ ด้านหน้ามีชำรุดนะครับ แต่ผงผงยังอยู่เหมือนเดิมนะครับ สามเจ็ดนะครับเป็นขุนแผนหลวงพ่อดำวัดกลางครับเนี่ย เป็นพระขุนแผนหลวงพ่อดำวัดกลางนครปทุมธานีนะครับ วัดกลางปทุมธานีนะครับ เป็นพระเนื้อดินนะครับ สามแปดนะครับเป็นรูปหล่อหลวงพ่อพิงค์นะครับ วัดโบสถ์โก่งธนูนะครับ ลพบุรีนะครับเนี่ยครับอุดกริ่งนะครับ หลวงพ่อพิงค์วัดโบสถ์โก่งธนูนะครับ อุดกิ่งนะครับ สามสิบเก้านะครับเป็น หลวงปู่เมฆวัดลำกระดานนะครับ เป็นเหรียญหลวงปู่เมฆวัดลำกระดานครับ เหรียญหลวงปู่เมฆวัดลำกระดานนะครับสวยๆเดิมๆเลยนะครับ วัดลำกระดานนะครับ สี่สิบนะครับเป็น พระหูยานนะครับพระหูยานเนื้อชินนะครับพร้อมเลี่ยมนะครับ สนใจขอรูปเพิ่มเติมนะครับ ช่องทางการติดต่อนะครับ ศูนย์ แปด สี่ เก้า ศูนย์ สาม เจ็ด หก เจ็ด หก นะครับ เบอร์โทรหรือไลน์เบอร์เดียวนะครับ สนใจโทรหรือทักไลน์เข้ามาได้เลยครับ มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ รายการละ สองร้อย บาท ทุกรายการเลยนะครับรายการละ สองร้อย บาททุกรายการเลยนะครับสำหรับ อี พี นี้ขอจบไว้เท่านี้ก่อนนะครับขอบคุณครับ